ช่วงเวลาแห่งความทรงจำกับการเปิดงาน Memory Clinic ในวันนี้ค่ะ ดิฉันให้ขอเรียนเชิญนายแพทย์ดุลดำรงศักดิ์รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่ม สอง บริษัทสมิติเวชจำกัดมหาชน ให้เกียรติกล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานพร้อมเปิดงาน Memory Flower
สมิติเวชเองเนี่ยนะครับก็ให้ความสำคัญกับการดูแลผู้สูงอายุเนี่ยมาต่อเนื่องนะครับ แล้วก็โรงพยาบาลเราเนี่ยอยู่มาทั้งหมด สามสิบหก ปีนะครับ แล้วก็ สมิติเวชเองก็ได้เห็นความสำคัญก็เลยมีการที่จะตั้งเป็นคลินิกเฉพาะด้านขึ้นมา หรือชื่อว่า Memory Clinic นะครับ
ไปชม วี ที อาร์ นะคะกล่าวทักทายทุกท่านนะคะจากแพทย์หญิงสิรินธรฉันสิริกาญจนะ นายกสมาคมผู้ดูแลผู้ป่วยสมองเสื่อมแห่งประเทศไทยค่ะ เรียนเชิญค่ะ
อาจารย์ได้ทราบดีว่าทางโรงพยาบาลสมิติเวชเองมีความสนใจที่จะให้การดูแลผู้สูงอายุ โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสมองเสื่อม อยากให้ทางทีม ได้รู้ว่าสิ่งที่กำลังทำกันอยู่เนี้ยเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็ขอให้สิ่งต่างๆที่ตั้งใจทำประสบผลสำเร็จอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัวและผู้ป่วยสมองเสื่อม สามารถจะมีคุณภาพชีวิตที่ดี อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ยาวนานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะ
เจ้ายักคิ้วให้พี่ เจ้ายิ้มในทีมันเจ้าจะมีรักอารมณ์ อยู่เรียมยังเอามีที่เจ้าชื่นชม อกเรียม
ฉันไม่ใช่แม่แก ฉันชื่อนิด
แม่อยากจะเป็นใครก็เชิญ แต่ความอดทนของฉันก็มีจำกัดเหมือนกันนะแม่
ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ละ
ก็หลังจากทุกท่านได้ ชมภาพยนตร์ไปนะ ไม่มีเหตุผลเลย ไม่มีเหตุผล อารมณ์นอกจากดูซึมเศร้าแล้ว ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างหนึ่งคือ ดูก้าวร้าวมากขึ้น
ใครอยากจะถามอะไรตอนนี้ถามได้เลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ครับยินดีครับ
ยาชะลอเรื่องความจำค่ะ คุณหมอคะเป็นยายังไงคะ
เริ่มต้นคือ คนคนนั้นน่ะต้องถูกวินิจฉัยก่อนว่าเป็นโรคอัลไซเมอร์ในระยะเริ่มต้นก่อน แล้วถึงกินยาที่ชะลอ เพราะฉะนั้นผมไม่ได้แนะนำให้ทุกท่านยังไม่มีอาการ แล้วไม่ได้ถูกวินิจฉัยแล้วทานนะครับ
ค่ะ
เพราะไม่ได้ประโยชน์ครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณแพทย์ณปภาตันตระกูลค่ะ อยากจะทราบว่าคุณแพททราบได้ยังไงคะว่าคุณแม่ของคุณแพทเป็นโรคอัลไซเมอร์
ท่านลืมในสิ่งที่เรารู้สึกว่าไม่น่าจะลืม เช่น ของที่ท่านรักมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องของมีค่าอะไรเงี้ยอืมโรคนี้ยิ่งดีกว่าหลายๆโรคนะคะ
ค่ะ
คุณหมอที่จะต้องป่วยนอนอยู่โรงพยาบาล
ค่ะ
ถึงคุณหมอจะบอกแพทย์ว่าสุดท้ายก็อาจจะเป็นแบบนั้น สุดท้ายเลยนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าอีกกี่ปีเราแค่เข้าใจและรับมันให้ได้แพทย์ก็เลยอยู่กับมันได้ค่ะ
ใช้ความเข้าใจ
ใช่ค่ะ
ใช้ความเข้าใจค่ะคุณหมอคะมีอะไรอยากจะเสริมไหมคะ
ครับก็ก็ที่ผมเรียนส่งท้ายในตอนที่ผมพูดเนี่ยก็คือ
ค่ะ
อยากให้ทุกท่านรู้เท่าทัน
ค่ะ
เวลาเรารู้เท่าทันความไม่แน่นอนเนี่ย
ค่ะ
มันจะเกิดสุขครับ
อืม
อย่างที่คุณแพทย์กำลังทำเนี่ยเมื่อเรารู้เท่าทันมันต้องเป็นอย่างนี้ครับ
ค่ะ
แต่คนที่ทุกข์เพราะอะไรรู้ครับทุกข์เพราะไปฝืนความไม่แน่นอน
อืมค่ะ
พอเราทุกข์เพราะไปฝืนความไม่แน่นอน จริงๆ อันนี้ใช้ได้กับทุกทุกอย่างบนโลกใบนี้
ค่ะ
นะครับ แล้วเราพยายามที่จะไม่รู้เท่าทันมัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการรู้เท่าทัน จะช่วยให้คนเรามีความสุขขึ้น
ค่ะ
นะครับ อันนี้อยากจะฝากไว้
นี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะที่นำมาแชร์กันในวันนี้นะคะ ขอบคุณคุณแพทย์มากๆเลยนะคะ ขอบคุณคุณหมอด้วยนะคะ วันนี้นะคะขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านด้วยค่ะ วันนี้เราได้สาระ
รู้สึกว่าขอบคุณโรงพยาบาลสมิติเวชมากที่ให้ความรู้แก่ดิฉันนะคะจะนำไปปฏิบัติ
คือการจัดงานเนี่ยเราคือได้รับความรู้มากเลย จะทำให้เรารู้สึกว่าเอออายุขนาดเนี้ยเราควรจะป้องกันตัวเองยังไง
เราต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะจะได้หลีกเลี่ยงจากการเป็นอัลไซเมอร์ค่ะ
คณะทำงานของโรงพยาบาลสมิติเวช นะครับที่ได้จัดงานณวันนี้ขึ้นก็เป็นประโยชน์มากเลยครับ ยินดีครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
มีวิธีจะให้คำแนะนำผู้ป่วยที่บ้านหรือว่า
คือเราต้องทำความเข้าใจกับโรคก่อนนะคะ เพราะว่าโรคนี้เนี่ยคนที่เหนื่อยที่สุดคือคนดูแล หนึ่งเราใช้วิธีการคือเข้าใจโรคและความรักความอดทนที่เรามีนะคะแพทย์เชื่ออย่างหนึ่งว่าเราให้คนอื่นดูแลเนี่ยก็ไม่ดีเท่ากับเราดูแลด้วยตัวของเราเองอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ให้หลายๆคนเนี่ยเข้าใจแล้วก็อยากจะให้อดทนแล้วก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ